คุณชาลีตัวนี้อยู่ที่ห้องนี้เหรอ ถ้าฉันเจอชาลีฉันจะเซตชาลีฉันเซตชาลีเอ่อแอดมินแต่ทุกคนไม่พูดก่อนอ่าเอาชาลีแค่ชาลีหนึ่งคนพูดก่อนได้ไหมทุกคนเงียบเงียบตัวนี้เงียบเงียบตัวนี้ทำมึงเงียบเงียบไม่ใช่เอาชาลีพูด ตรงนี้เงียบเงียบชาลีพูดหนึ่งคำโมนาน่ารักแล้วก็โมนาจะดูไอ้ยาทุกคนไม่พูดตัวนี้ห้าพันคนฉันจำตุ้มชาลีไม่ได้เลยชาลีตัวนี้อยู่ที่ห้องนี้ไหมเงียบเงียบอันนี้ห้องนี้เงียบเงียบโอ้ดูแล้วอ่าดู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 โอเคเสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วหรือยัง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 ทุกคนถ้าเสร็จแล้วปะหมู ตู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 อายานี่ติ๊กตอกจริงๆมีปัญหาเยอะมากเลยเสร็จแล้วใช่ไหมอู้แล้วก็เช็คฉันฉันก็ไม่เข้าใจอาจจะไม่ทำอะไรทำอะไรทุกคนบอกมือ Oh my god ปรบมือให้โมนาโอ้ finally finally เก่งมากเลยเก่งมากเลยอ่ะหน่อยแล้วอีกหน่อยแล้วอีกหน่อยแล้วโอ้ยูยิ่งมาแล้วอกทงโอ้ทุกคนทุกคนทุกคนโอเค I'm lucky I'm pretty yeah everything gonna be work out everything gonna be work out ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้สู้ทุกคนไม่เป็นไรกับปัญหาทุกคนก็มีทุกคนก็มีทำไมฉันสู้อดทนทำไมทำไมทุกคนอยู่ที่ห้องนี้เพราะฉะนั้นสู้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 พักผมนิดหน่อยก่อนสู้สู้ฉันจะมี second account ชื่อออกทองโอเคทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะไม่ชื่อออกทองก่อนนะถ้า second account ก็ชื่อออกทองทุกคนเดี๋ยวนี้เทปๆนิดหน่อยให้โมนาเพราะฉะนั้นโมนาเหนื่อยแล้วไอ้ยาจริงๆปากหวานมากเลยโอเคเทปๆหนึ่งเพลงโอเคเทปๆหนึ่งเพลง ฉันมีชาวต่างชาติเลย ฉันไม่รู้สึกแอดมินฉันแค่มีส่งแอดมินคือ เอ็ม วี พี Ghost Rider Ghost Rider กับแหบผมใช่ไหม ตอนนี้สามแอดมินแล้ว แค่ได้หนึ่งเพลงก็ ไม่มีไรค่ะ ทั้งหมดจะเสร็จทั้งหมดจะเสร็จ Ghost Rider ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ Ghost Rider เป็นแอดมินด้วยใช่ไหม ชาลีก็แอดมิน ส สวัสดีครับ ตัวนี้ จับ เอ๊ะหมดแล้วตัวนี้จับ อาจจะมิงทำงานไม่ดีนะทำไมแค่พิงนิดหน่อยพิงนานนานนาน ขอบคุณมากมาก ทำเพลงกลางได้ค่ะทำเพลงกลางมีเพลงอืมอืม แค่โมนากับชาลีเหรอ โมนากับชาลีส่งคนเหรอ ถ้าสามคนฉันไม่ทำนะ ถ้าสามคนไม่ทำนะ sorry อะ แต่ ไม่พูดแล้วตรงนี้โมโหแล้ว sorry sorry โมนาชอบพูดพูดเล่นกี่ครั้งโมนาก็ทำ แต่ฉันพูดก่อนตอนนี้โมนาไม่ใช่เป็นคนโกหกนะ อ๋อใช่อ่ะใช่จริงเหรอ จริงเหรอ Okay we can talk about that okay เมื่อไหร่ แต่โอเคโอเค จริงจังนะจริงจังจริงจริงจังถ้าถ้าชาลีพูดจริงจังโมนาพูดจริงจังก่อนนะ โมโมนาลงเพลงไม่ไม่เก่งมากเหมือนกันเหมือนกันชาลีนะ โมโมนาไม่ใช่ professional แต่ถ้าชาลีรู้สึกโอเคฉันก็ไม่เป็นไรค่ะ โมนาโมนา ลงลงเพลงแค่ปกติค่ะ ทำไมทำไมหัวเราะเยอะๆชาลี นางคือสิ่งที่ดี นาง นางคือ สิ่งที่ดีนางคือสิ่งที่ดี ชาลี naughty boy นางคืออะไรไม่เข้าใจ naughty boy เป็นชาวต่างชาติพูดคำง่ายๆ ทำไมพูดคำยากๆ naughty boy That's good. Okay, okay. <laughs> เอ่อจริงๆนะทุกคนเอ่อเพชรนาโมนาเอ่อเพชรนาโมโมนาลงเพลงมีมีไมโครโฟนฉันรู้สึกไมโครโฟน help โมนา little bit ปกติโมนาลงเพลงไม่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 เก่งค่ะปกติค่ะจริงๆแต่ชาชาลี รู้สึกได้โมนารู้สึกอินดีมากๆเลย Sorry นะชาลีโมนาชอบพูดเล่นเวลาเวลาตื่นเต้นพูดเล่นป่วยป่วยป่วยเยอะป่วยป่วย พูดเล่นเยอะขึ้น แทบแทบทุกคน ไอ้ฉันเวลาเวลาเวลาชาลีมาอยู่ที่นี่ฉันพูดเล่นจริงๆ รู้สึกสบายสบายสนุกมากสบายสบายไม่ไม่ตื่นเต้นเลยแต่ตรงนี้เวลาชาลีที่นี่ฉัน ฉันไอ้ หนาว ตื่นเต้น โอเค แทบแทบหนึ่งเพลง ไม่ชอบอันนี้ไม่สองอันนี้ไม่ส่งไม่ชอบเลย ค่ะชาลี มีอีกไหม ขอบคุณที่ชาลีมาห้องนี้ คุยกันกับโมนาค่ะ ยินดีมากเลย แทบแทบก่อน